ประเด็นที่ร้อนแรงมากที่สุดอยู่ที่คำวิเคราะห์ของดร.TrairongSuwankiri ซึ่งล่าสุดวันนี้เนี่ยนะคะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็แต่งตั้งอาจารย์ TrairongSuwankiri เป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยล่ะค่ะเราจะไปที่สายของอาจารย์ไตรรงค์สวัสดีอาจารย์ไตรรงค์ค่ะ อาจารย์ไตรรงค์ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะกล่าวสวัสดีค่ะพระอาจารย์เขียนโพสต์เฟซบุ๊กนี่เป็นที่อื้ออึงมากเลยนะคะ
สวัสดีน้องปองขอโทษนะเมื่อกี้พูดแล้วมันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ จะถามว่าคนเลวที่เลวสุดบรรยายเลวแล้วเลวอีกเลวจนไม่รู้จะเลวยังไงแล้วเนี่ยเราคงไม่ต้องถามกันว่าใครเลวจนใช้คนอื่นไปเผาบ้านเผาเมืองเลวเลี้ยงหมา50ตัวอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์มองยังไงอะคะถึงประเด็นถึงการออกมาของคนเลวเลี้ยงหมา50ตัวเนี่ยออกมาบ่อยๆออกมาเรื่อยๆและพูดจาที่แบบบั่นเซาะทำลายจิตใจและประเทศชาติของเราท่าทีของเขาต้องการอะไร
ผมไม่ทราบแต่ผมอยากได้ <coughs> ใครก็ตามจะพูดมานะ ให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นที่รักของคนทั้ง 100% เนาะ
ค่ะ
คนก็อาจจะมากกว่าครึ่งประเทศแต่เดี๋ยวก็ไม่ชอบ เขายังโกรธเขายังอาฆาตอยู่
ค่ะ
ว่าตัวเองเคยทำความไม่ดีอะไรกับประเทศทำประเทศเสียหายอะไรบ้าง
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเวลา ถ้าปรากฏตัวออกมาแต่ละครั้งเนี่ย คนจะมีความรู้สึกเศร้าใจเนี่ยมากกว่าคนที่ดีใจ
ค่ะ
นะนั่นไอ้นั้นพูดถึงว่า ผลทางจิตวิทยาที่จะมีต่อประชาชนชาวไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผมคิดว่ามันไม่มีใคร <coughs> เข้าใจปัญหาบ้านเมืองได้ดีเท่าคนที่อยู่ในประเทศหรอกครับ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะมีพรรคพวกมากน้อยแค่ไหนเราอยู่ต่างประเทศแต่เราไม่มีวันที่จะเข้าใจเหตุการณ์ในประเทศได้ดีพอ ผมเคยไปอยู่ที่อังกฤษที่สมัยเรียนเคมบริดจ์ไปอยู่ที่ฮาร์วาร์ดสมัยเรียนที่ฮาร์วาร์ด อันนี้ไม่พูดว่าตอนเรียนมหาลัยฮาวายนะแล้วก็นี่ผมไปเรียนหลังจากผมจบด็อกเตอร์แล้วแล้วผมก็เป็นนักการเมืองแล้วเป็นรองนายกรัฐมนตรีไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าผม ก็ยังเป็นห่วงบ้านเมืองแต่ว่าข่าวสารที่เราจะได้เนี่ยมันไม่เหมือนกับคนที่อยู่ในเมืองไทยหรอกครับ
ค่ะ
เราไม่มีทางที่จะรู้จริงไม่มีทางที่จะรู้ลึกหรอกครับ เพราะก็เราหลอกคนโง่ได้เวลาพูดเนี่ย <coughs> แต่ว่าคนที่เขาฉลาดเนี่ยเขารู้ทันนะว่าพูดสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรทำนองนี้
อื
แล้วก็ก่อความรำคาญ
ม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าท่านจะก่อให้ เกิด ผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลมันไม่มีความสงบประเทศไม่มีความสงบ
อืม
นะ
ค่ะ
เผาบ้านเผาเมืองก็ไม่มีความสงบอยู่แล้วแล้วก็อันนี้ก็เผาทางปากเอง มันก็ประเทศก็ไม่เคยรอดพ้น
อืม
ปลอดภัยไปจากคนประเภทนี้ได้เลยอะนะ
อืม
ก็น่าจะสำนึกกันบ้างนะว่าเกิด โตร่ำรวยขึ้นมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยสำนึกกับบุญคุณบ้าง ไม่ต้องยื่นปากมาเสนอนู่นเสนอนี่ไม่มีใครเขารู้น้อยกว่าตัวเองหรอกนะ
ค่ะ
เขาก็เรียนกันเยอะมากกว่าพูดเรื่องเศรษฐกิจเหมือนคนอย่างผมก็จบด็อกเตอร์เศรษฐศาสตร์ลูกชายก็ด็อกเตอร์ทางเศรษฐศาสตร์มาเลยคอนเนลด้วย
ค่ะ
แล้วก็อยู่ธนาคาร เป็นผู้ใหญ่ของธนาคารเราก็รู้เรื่องปัญหาเศรษฐกิจดีนะแต่ ไม่ต้องมาแนะนำให้มัน
อืม
รำคาญเปล่าบางทีมันน่ารำคาญนะเนาะ
อืม
ก็ก่อกวนกันแล้วก็พูดละลานไปเรื่อย แหวกปากไปเรื่อยเลยมันบ้านเมืองมันไม่สงบอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมจะไม่ได้เกลียดใครไม่เคยอิจฉาใครนะแต่ว่าผมบางทีผมก็รู้สึกถ้ามามากเกินไปมันก็ต้องดีดปากสักทีหนึ่งนะ
อืมอืม
เตือนกันหน่อยก็รู้จักกันมานานแล้วโอเคครับ
อืม เลวเกินจะเลวเกินจะบรรยายเลวสั่งเผาบ้านเผาเมืองอันนี้คือการดีดปากสักที ค่ะ
เตือนกันนะ
อ่า
ครับ
อ่า
เผื่อว่ามันดีขึ้นบ้าง
แล้วจะดีไหมฮะจะดีไหมคะจะดีขึ้นบ้างไหมคะ
ก็หวังว่านะมีจิตสำนึกบ้าง
ค่ะค่ะ
ว่าคนในประเทศเขารู้สึกอย่างไง
มอง ค่ะ
ผมอยู่ในประเทศผมรู้คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้ เขาก็ได้รักใครชอบพอกันมากมายก็อย่าไป
ค่ะ
บ้าตามคนสปรอบๆนะ
ค่ะแต่แกก็ว่าแกเก่งแกก็บอกว่าเนี่ยถ้าหากว่าท่านนายกเนี่ยโทรศัพท์มาเนี่ยแกยินดีจะให้ความช่วยเหลือเลยช่วยกันคิด
โอ้ยไม่ต้องหรอกครับคนในประเทศเนี่ยเขามีความสามารถเยอะคนผู้นำเนี่ยนะเขาคือคนที่ไม่ใช่ตัวเองเก่งทุกเรื่อง ผู้นำที่ดีคือบุคคลที่สามารถจะรู้จักใช้คน
อ่า
ที่รู้เรื่อง ที่เก่งในเรื่องนั้นๆและมาทำงานให้กับตัวเองนั่นคือผู้นำที่ดีผู้นำที่ดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องรู้ทุกเรื่องและทำเองทุกเรื่อง
ค่ะ
ไอ้อย่างนั้นนะผู้นำไม่ดี
ค่ะ
ผู้นำ7ประการที่โลกนี้ไม่ต้องการมีผู้นำอยู่ในหนึ่งในเจ็ดคือว่าผู้นำที่นึกว่ากูเก่งทุกเรื่อง
ค่ะ
นั่นคือผู้นำที่โลกนี้ไม่ต้องการเพราะจะได้ที่นะผู้นำอย่างนี้มาเนี่ยชาติก็ไม่มีวันก้าวหน้าและจะมีปัญหาแล้วก็ไม่ฟังใครยังไง ไม่ฟังใครเพราะนึกว่ากูเก่งทุกเรื่องพอไม่ฟังใครก็จะทำความผิดอะไรมากมายก่ายกองซึ่งต้องหนีคุกหนีตารางกันชิบหายไปป่วงหมดไม่เห็นเหรอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเลยเขียนเฟซบุ๊กเตือนว่าทุกพรรคการเมืองอย่าเชื่อคนคนเดียวรวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ต้องปฏิรูปกันหมดไอ้เชื่อคนคนเดียวเนี่ยมันจะหายนะ
ค่ะ
มันต้องเป็น collective มันต้องปรึกษารือกัน
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ให้แนวทางอย่างนี้แหละ
ค่ะเรียนถามหน่อยกรณีที่คนเลวจนสุดบรรยายคนนั้นนะพูดถึงหมา50ตัวกำลังถูกซื้อไปตัวละ20 ล้าน30 ล้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้พี่ไม่ทราบว่าความจริงเป็นยังไงนะครับมันไม่รู้ซื้อกันจริงหรือไม่จริงก็ไม่อยากแสดงความคิดเห็นแต่ว่า
ค่ะ
รู้เลยว่าในอดีตเมื่อ 2540 กว่าๆก็มีการซื้อ กันจริงเลยครับซื้อตัวนักการเมืองซื้อยกข้อก็มี
ค่ะ
ก็ความระยำพวกนี้เคยมีคนทำกันมาแล้ว แต่ว่าปัจจุบันจะมีความระยำซ้ำหรือเปล่าที่ผมไม่รู้
อืม อืมอืม
ผมยังไม่ได้ข้อมูลแต่ที่รู้ในอดีตรู้ว่ามีการระยำกันอย่างนี้แล้วมันเกิดประเด็นการรัฐสภาแล้วทำบ้านเมืองหายนะ
อ่า
ก็รู้ๆกันอยู่ไม่ต้องพูดอะไรมาก
อืมมันเคยมีความระยำแบบนี้จริงในอดีต
ใช่ไหมน้อง ใช่ ใช่
ฮะซื้อเข้าคอกตัวเองหมด
แล้วก็เป็นเผด็จการรัฐสภาตั้งปปชเองตั้งศาลรัฐธรรมนูญเองตั้งกกตเองกกตเองมันติดคุกกันตั้งปปชติดคุกกันตั้งกกตใช่ไหม
ฮะ ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญบางตัวก็ เสือกตายด้วยก่อนมันก็น่าจะให้ติดคุกด้วย
ค่ะคำถามคือวันนี้มีการพูดกัน พูดกันโขลมเลยพอบอกโอ้โหนี่เราเปรียบเขาสามารถหรือกล้าที่จะเปรียบเทียบสสเป็นหมา หรือหมาหรือ
เขา เรียกว่าปากฆ่าคอไงคือว่าไม่ระวังคือเป็นผู้ใหญ่มันต้องฟังคำพูดที่นะคิดก่อนพูด ก่อนที่เราจะพูดเนี่ย เราควรจะยกร่างเขียนไว้ก่อนนะผมขอแนะนำเพื่อไม่ให้พลาดอีก
ค่ะ
เขียนเสียก่อนแล้วมาดูว่าอะไรบ้างที่ว่ามันจะมีผล ย้อนกลับแบบบูมเมอแรงมาเข้าตัวเองเนี่ยเรื่องก่อคือความเสียหายส่วนรวมมากเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดคำพวกนั้น หรือพูดอะไรบ้างที่ไม่เข้าองค์ประกอบในการหมิ่นประมาท
อืม อื
<coughs> เราต้องรู้กฎหมายว่ามีองค์ประกอบกี่ข้อก็พูดอย่ามันเข้าไม่ครบทุกข้อก็ฟ้องไม่ได้อยู่แล้ว
ม
เพราะนี่คือความรอบคอบคนจะเป็นผู้ใหญ่ระดับผมหรือระดับใครต่อใครเนี่ยต้องมีความรอบคอบในการพูด
ค่ะ
ต้องอ่านเยอะๆหาข้อมูลเยอะๆแล้วก็ควรยกร่างเขียนเสียก่อนไม่ใช่เอาไม้จ่อปากแล้วก็ให้เสียงออกไปโดยไร้สติบางทีมันก็ปากฆ่าคอไง
คือเจ็บแค้นนะ ค่ะ อืม ปากคาบคอแต่เขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นเจ้าของอะนะคะ
ปากฆ่าคอได้ <laughs> ปากฆ่าคอโบราณก็ว่างั้น
เขาจะเชื่อว่าเขาเป็นเจ้าของเขาเคยจ่ายเงินจริงเคยเลี้ยงจริงมันเคยเชื่องกับเขาจริง ในความ
ก็มันก็เจ็บกันไป
อ่า
<laughs> ใครเป็นลูกน้องก็ต้องเจ็บปวดนะถ้าเผื่อมีจิตสำนึกความเป็นคนนะ
อ่า
มันก็ต้องรู้สึกว่ากูถูกด่ากูถูกเปรียบเทียบเท่ากับหมาเท่ากับ
อ่า
สัตว์เดรัจฉานนะซึ่งก็ไม่เป็นมงคลกับตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะสุดท้ายอยากเรียนถาม
แต่ก็คงทนกันได้มั้ง
ค่ะเขาทนได้ค่ะรู้สึกทุกคนถามแล้วหลายคนทนได้บอกไม่เป็นไรฮะ
ก็ทนกันได้
<laughs> ถามว่า
แต่คนอย่างผมผมจะทนไม่ได้ไง
ใช่แต่หลายคนก็ทนไม่ได้ก็บอกว่ามัน
ถ้าพูดถึงผมผมด่าแม่สวนเลย
อ่า
แต่คนอื่นก็ทนได้ก็ไม่ผลักหมาเหมือนผมโอเค
ต้องดีดปากกันนะคะถามว่าโอกาสที่จะได้กลับเมืองไทยนี่มีไหมโอกาสจะได้กลับบ้านเนี่ยค่ะมีไหมคะ
มันก็มีโอกาสเดียวกันนั้นนะคือว่าต้องมีไอ้ พระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งหมายความว่าจะมีกฎหมายนี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรและในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธยเป็นกฎหมายใช้บังคับได้ก็หมายความว่าบุคคล
ค่ะ ค่ะ
ที่มีการกระทำตามที่พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมกำหนดนั้นเป็นบุคคลที่ไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน
ค่ะ
สมมติว่า นักการเมืองคนไหนก็ตามนะถ้าเผื่อเราใช้ประเพณีอย่างนี้นะต่อไปนักการเมืองที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีสามารถจะข่มขืนเด็กอายุ15 ปีก็ได้16 ปีก็ได้ นะ แล้วก็พอตัวเองมีเสียงมากในรัฐสภาเนี่ยก็ออกเสียงว่านิรโทษกรรมให้กับนักการเมืองเหล่านั้นก็ไม่ต้องติดคุกสิท่านคนพ่อแม่ที่มีลูกสาวชอบไหมล่ะกฎหมายอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นบรรทัดฐานของประเทศไหมล่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้หรอกนิรโทษกรรมบางคนก็ถึงไม่ยอมมันจึงออกมาก็เป็นล้านๆยุคนั้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมมันจะกลับมาได้ไง
ค่ะ ก็กลับไม่ได้
ก็ศาลฎีกาก็พิพากษาไปแล้วอ่ะและเดี๋ยวนี้ก็ ถ้าหนีคุกก็ต้องหนีตลอดชีวิตอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีอายุความในบางคดี
ตาย ตายแล้วศพกลับได้ไหมเท่ากระดูกกลับได้ไหมคะ
อันนี้ไม่ห้ามก็ไม่ห้าม
อันนี้ไม่ห้ามเลยนะคะ
ไม่ห้ามครับได้ครับได้ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะดร.
ครับผม
ไตรรงค์สุวรรณคีรีสวัสดีค่ะ
ครับน้องครับครับครับพูดอะไรรุนแรงไปขออภัยนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับโอเคครับ
ยินดีค่ะ รายการเราแซ่บยิ่งกว่าสีเสื้ออีกนะคะพัก